จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน TheORGANICE
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง TheORGANICE ตอนที่ แปดสิบสอง กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้หยิบเอาคำถามปัญหาที่ไม่ใช่แค่มีใครหลายคนมาปรึกษาโจ้นะคะ แต่เป็นคำถามที่ตัวโจ้เองเนี่ยแหละค่ะ ก็ถามตัวเองบ่อยๆ แล้วก็เอาไปปรึกษาพี่ที่เคารพนะคะ พี่เก่งหรือหลายๆคนก็อาจจะเคยนั่งฟังนั่งคุยปัญหาเรื่องนี้กับโจ้มาแล้วนะคะ เอ่อ การทำงานเดิมๆที่ว่าเนี่ยนะคะ บางทีสิ่งที่คุณเบื่ออยู่อะไม่ได้เป็นการทำงานเดิมๆนะ แต่อาจจะหมายถึงปัญหาเดิมๆที่คุณรู้สึกว่าหลับตาทำก็ได้นะ หรือให้เดาก็บอกได้เลยว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะคะ หลับตาทำได้ นี่ซื้อหวยแต่ละงวดไม่เคยถูกเลยนะ แต่เดาได้เลยว่าตอนจบของเรื่องนี้คืออะไร การที่คุณพูดคำเหล่านั้นออกมาได้นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเก่งขึ้นเลยนะ ใช่ไหมคะ โจ้เองก็ไม่ได้รู้สึกเก่งขึ้นเลยที่จะบอกว่าเออเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ต่อนะ แต่มันกลับทำให้คุณรู้สึกเบื่อนะคะ ที่ คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ แต่คุณแก้มันไม่ได้สักทีนะคะ การที่คุณรู้จักปัญหาแต่ไม่ได้ลงมือแก้มันนะคะ ประวิงเวลาไว้เรื่อยๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ปัญหานั้นสุกงอมขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือถ้าโจ้เปรียบเทียบปัญหาให้เหมือนกับต้นไม้นะคะ ต้นไม้ต้องการน้ำแสงแดดนะคะ เพื่อทำให้มันเติบโตขึ้น ปัญหาเนี่ยต้องการเวลาเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้มันโตขึ้นไปอีกนะคะ สุกงอมงวด จนแก้ไม่ได้ หรืออย่างน้อยๆตอนนี้มันสร้างปัญหาใหม่ แตกดอกออกผลขึ้นมา คือทำให้เรา รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกบั่นทอนนะคะ อยากจะหนีออกจากปัญหานั้นซะเลยนะคะ ยอมให้มันเอาชนะจิตใจ ยอมให้มันเอาชนะตัวเราได้ นี่แหละค่ะ ตัวสำคัญเลยของการที่เราไม่สามารถจัดการความเบื่อ หรือไม่สามารถไม่สามารถจัดการปัญหานั้นออกไปได้นะคะ วันนี้ก็เลยลองหาวิธีการนะคะ มาให้คุณดู ให้คุณฟังนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า วิธีการนะคะ ให้คุณลองหยิบไปใช้ หรือว่าจะลองใช้ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ซึ่งโจ้ว่าก็มีทั้งเรื่องของการปรับ mindset นะคะ แล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นขั้นเป็นตอนให้คุณลองทำกันดูนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คุณเลือกได้ค่ะ เราเลือกได้นะคะว่าปัญหาเนี้ยคุณจะเป็นคนควบคุมสถานการณ์นะคะ หรือจะปล่อยให้ปัญหาเนี่ยเป็นคนควบคุมอารมณ์และชีวิตคุณเอง เลือกได้จริงๆนะคะ ในจังหวะที่คุณฟูมฟายฟุ้งซ่านนะคะ จังหวะนี้แหละกำลังดีมากๆเลย ลองหยุดแล้วถามตัวเองแบบกำปั้นทุบดินเลยนะ ถามเลย จะเอาไหม ปัญหาเนี้ยจะแก้ไหม จะหนีไหม หรือว่าจะยอมแพ้ไหมนะคะ ถามเลย ถามง่ายๆ สั้นๆ เอาแค่ yes or no ทำ ไม่ทำ เอาแค่นี้นะ คำถามนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณตอบสวยหรูนะคะว่า ใช่ ฉันจะไม่หนีไปไหน ฉันจะทำมันนะคะ จริงๆแล้วคุณเลือกได้จริงๆ คุณเลือกเลยนะว่าคุณจะจัดการมันเอง หรือคุณต้องการความช่วยเหลือ หรือคุณสำรวจแล้วนะคะว่า ปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่เราที่จะจัดการมันได้ หรือมันจะต้องเป็นปัญหาของคนอื่นที่จะต้องมาดูแล ดีกว่านะคะ คือบางทีบางปัญหาในชีวิตเนี่ย มันเกิดจากการที่เราอาสาเราไปทำแทน เราไปรับแทนคนอื่นนะคะ แล้วตัวเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุดที่จะจัดการปัญหานี้ได้ มันก็เลยยังอยู่อยู่แบบนั้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วถามตัวเองเลยว่า จะเอายังไงกับปัญหานี้ จะแก้ไหม หรือจะไม่แก้ หรือมันควรจะต้องเป็นคนอื่นแก้ ตอบตัวเองให้ได้ก่อน นะคะ ถามสั้นๆเลย ทีนี้มาที่ข้อที่สองนะคะ ให้ย้อนกลับไปที่เดิมเพื่อเข้าหาอนาคตนะคะ อืม คำนี้ฟังตอนแรกอาจจะ เอ๊ะ แปลว่าอะไรนะคะ คือการที่เราเบื่อกับการทำงานเนี่ยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราจะโฟกัสนะคะ เราจะมองที่ตัวเราเป็นหลัก คือบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเบื่อเนี่ยเป็นเพราะเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะ เราก็เลยเบื่อ จนเราอาจจะไม่ได้ทันคิดว่าไอ้การทำซ้ำๆเดิมๆของเราเนี่ย มันเป็นขั้นตอน สู่ สเต็ปหรือ อ่า อนาคตต่อไปอย่างไรนะคะ คือถ้าเราลองย้อนกลับไปตอนแรกๆของการทำงานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ได้นึกถึงตัวเราเองเลยนะคะ เราอยากจะทำงานที่นี่ เราอยากให้เขาให้เขารับเราเข้ามาทำงานเนี่ย เราอธิบายโดยตลอดเลยว่าเราจะมาแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้นะคะ หรือว่าตำแหน่งที่เราต้องการที่จะไปอยู่ตรงนั้น โจทย์ที่ลูกค้าให้เราเนี่ย เราจะเอาขั้นตอนไหนวิธีการไหนไปวางไปทำให้มันสำเร็จ แต่เราไม่เคยพูดเลยนะคะว่า ตำแหน่งเนี้ยมันต้องเป็นชั้นที่ฉันจะมีคุณสมบัติแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ฉันจะทำในเรื่องใหม่ๆแบบนี้แบบนี้ เพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้สำเร็จได้นะคะ อืม ดังนั้นแล้วถ้าเรากลับไปดึงความรู้สึกในอดีตออกมานะคะ reuse มันนะคะ ใช้สม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้เราโฟกัสที่จะพัฒนางานให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ ให้ลูกค้าประทับใจมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่จดจ่ออยู่กับความน่าเบื่อของการกระทำหรือขั้นตอนบางอย่างที่เราจำเป็นจะต้องทำซ้ำๆมันอยู่อย่างนั้น เพราะมันคือกระบวนการที่กำลังจะพาให้ไปสู่ขั้นตอนใหม่หรือทางออกนั่นเองนะคะ ดังนั้นแนวคิดนี้คือ back to the future นะคะ ย้อนไปที่อดีตตอนเริ่มต้นว่าเราคิดอะไรนะคะ เราอยากจะแก้อะไรนะคะ แล้วจะทำให้เราเนี่ยอยู่กับมันได้และมองไปในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สอง ย้อนกลับไปที่อดีตว่าเราคิดอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราไปอนาคตต่อได้นะคะ ต่อมาข้อสามนะคะ ขว้างงูให้พ้นคอค่ะ อยากชวนคุณคิดแบบนี้ ช่วงที่ผ่านมานี่ที่ออฟฟิศโจ้จัดการกับสัตว์ประหลาด <laughs> ใช้คำว่าสัตว์ประหลาดนะคะ เราก็จะมีสัตว์อันไม่พึงประสงค์นะคะ เกิดขึ้นได้ในบ้านหรือในที่ทำงานเราเจออย่างนี้เสมอนะคะ ลองเปรียบเทียบเจ้าปัญหานี้ให้เหมือนงูนะคะ แล้วเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าขว้างงูให้พ้นคอ ถ้าเปรียบปัญหานี้เหมือนงูหรือหนูหรือสัตว์ที่เราไม่ต้องการจะอยู่ร่วมกับมันนะคะ เราจะวางแผนจัดการมันยังไงนะคะ ปกติเราก็จะมีสามขั้นตอนเนอะ ขั้นตอนแรก สำรวจรูปร่างหน้าตาของงูนี้นะคะ ความเสียหาย เอ่อ มันเข้ามาในออฟฟิศแล้วมันทำอะไรให้เกิดขึ้นบ้างนะคะ ชั้น ความเสียหายนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นสามนะคะ ชั้นสองไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ แสดงว่า มันอาจจะมีทางเข้าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรืออะไรนะคะ เขียนออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะว่าตอนเนี้ยความกังวลอาการของเราที่เปรียบเหมือนกับหนูตัวนี้ที่เข้ามาในออฟฟิศนะคะ หรือว่างูตัวนี้ที่เข้ามาในออฟฟิศ ตอนนี้มันสร้างความเสียหายกับเราอะไรบ้างนะคะ ระบุสำรวจออกมานะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สองก็คือระบุให้ได้นะคะว่าไอ้เจ้า ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ มันเกิดจากงูจริงๆใช่ไหม ถ้าเป็นเกิดจากงูเนี่ยมันคือสายพันธุ์อะไร ดูทั้งหมดแล้วเนี่ยจากการแทะ จาก เอ่อ ร่องรอยที่มันทิ้งไว้หนูแน่นอนนะคะ หรือตัวอะไรระบุออกมันให้ได้ ทำไม ทำไมเราต้องระบุนะคะ ระบุเพื่อที่จะไปขั้นตอนต่อไปอะค่ะ ถ้าเรารู้ว่ามันคือตัวอะไร การที่จะทำให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันออกไปให้ได้ เราจะต้องรู้ว่ามันแพ้อะไรนะคะ อะไรที่จะฆ่าสาเหตุนั้นให้สิ้นซากได้นะคะ เอาเช่นกำปั้นทุบดินเลยนะ สมมุติบอกว่า ถ้ากลับมาที่ตัวปัญหานะ เบื่อที่จะต้องคอยตอบคำถามเดิมๆนะคะ แล้วเราก็ถามกำปั้นทุบดินเลย แล้วถ้าจะไม่ตอบคำถามเดิมๆเนี่ย เราต้องทำยังไง เพื่อที่จะไม่ตอบคำถามเดิมๆอีก จะตอบคำถามใหม่ หรือไอ้ขั้นตอนของการตอบคำถามเนี่ย มันจะต้องไม่อยู่กับฉันเนี่ย ฉันจะทำยังไงที่จะฆ่าเรื่องนี้ออกไปจากชีวิตฉันให้ได้นะคะ ลองคิดแบบนี้นะ คิดอย่างฉันจะขว้างงูเนี่ยให้พ้นคอฉันให้ได้ รู้ให้ได้ว่านี่มันงูหรือตัวอะไร แล้วมันแพ้อะไร แล้วจะจัดการมันออกไปให้ได้เนี่ย จะต้องทำด้วยขั้นตอนอะไรนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สาม ขว้างงูให้พ้นคอ นี่ดูโหดหน่อยนะ <laughs> ต่อมาข้อที่สี่นะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะ ก็คือระบุกรอบเวลาแล้วลงมือทำมันสักทีค่ะ คิดให้เฉียบคมเฉียบแหลมยังไงก็แล้วแต่นะคะ เขียนออกมาเยอะยังไงก็แล้วแต่วาดเป็น flow chart ระบุนู่นนั่นนี่ ถ้าไม่ลงมือทำนะคะ มันก็เป็นแค่ความคิดที่ฟุ้งซ่านอยู่ในหัว มันไม่ใช่ขั้นตอนการแก้ปัญหาเลยนะคะ ถ้าคิดแล้วก็ไม่ทำมันก็คือความฟุ้งซ่านดีๆนี่เองนะคะ แล้วบางทีพอมันน่าเบื่อเนี่ย ก็เพราะว่ามันน่าเบื่อตรงที่เรามันมันไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันสักทีมันอยู่แต่ในหัวเรา ทิ้งไว้คาราคาซังแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการบ่มความน่าเบื่อ ดังนั้นระบุเลยค่ะ ระบุเนี่ยถ้าให้ดีไม่ใช่แค่ระบุเวลาเริ่มนะ แต่วางกรอบให้ตัวเองเลยว่าฉันจะอยู่กับมันอีกแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ถ้าจะอยู่กับมันอีกแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น work back กลับมาเลยค่ะว่า เอ่อ จะจบเรื่องนี้ให้ได้ภายใน สามสิบ กันยายน ดังนั้นแล้วเนี่ยแตกเป็น task ย่อยๆเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาถึง สามสิบ กันยาฉันจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ บางครั้งโจ้บอกน้องว่าอ่ะ ให้คิดเสมือนกับว่าเรากำลังจะออกจากที่เนี่ยแล้วกำลังจะลาออกจากที่นี่แล้วเหมือนมาลาออกพี่โจ้สำเร็จแล้วเนี่ยสามสิบวันเนี่ย ที่จะต้อง hand on มอบส่งมอบงานตัวเองให้กับคนอื่นต่อมันจะมีอะไรบ้างแล้วเราจะเอาเรื่องนี้ออกจากเราภายในสามสิบวันได้อย่างไรนะคะระบุกรอบเวลาแล้วลงมือทำไปเลยนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ห้าให้รางวัลตัวเองเมื่อสำเร็จอืมปัญหามันน่าเบื่อนักใช่ไหมคะโอ้นี่โจ้พูดมาดูเอาจริงเอาจังมากตั้งแต่หนึ่งถึงสี่นะ ปัญหานี้มันน่าเบื่อมากลองทำให้น่าสนใจขึ้นไหมคะ ลองทำให้ปัญหานี้เป็นเส้นทางสู่รางวัลของความเหนื่อยยากที่คุ้มค่านะคะ เหมือนคุณซ้อมที่จะลง ฮาล์ฟมาราธอนคุณซ้อมเพื่อที่จะลง ฟูลมาราธอนนะคะ โอ้โหระหว่างทางนี่ต่อสู้กับความน่าเบื่อตั้งแต่ เรื่องที่คุณควบคุมได้นะคะควบคุมความขี้เกียจของเราที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาจะลุกขึ้นมาวิ่งนะคะหรือ เจอปัญหาที่ควบคุมไม่ได้นะคะอยู่ดีฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจ อยู่ดีๆก็เจ็บกล้ามเนื้ออยู่ดีๆก็มีงานใหม่เข้ามาแทรกนะคะ เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างนี้ดังนั้นเราลองตั้ง small win ให้ก็ได้นะคะกว่าจะไปถึงวันที่สามสิบกันยายน วันที่สิบกันยายนเธอควรจะเคลียร์ list ออกมาให้ได้ว่าปัญหาทั้งหมดของเธอเธอจะเอาไปคุยกับใครถ้าเธอคุยสำเร็จทุกคนเธอเข้าไปคุยกับทุกคนได้ภายในวันที่สิบ เธอจะได้ไปสปาอ่ะสมมติเธอจะได้ไปแช่ออนเซ็นหนึ่งครั้งอ่ะก็ว่าไปนะคะ ใส่ small win ให้ตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ บางทีกว่าจะถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเนี่ย เราอาจจะได้ small win ตรงนั้น retreat ตัวเราเองไปแล้วนะคะ วันที่ สามสิบ กันยาจะเป็น finale จริงๆนะคะ หรือ สามสิบ กันยายนที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ อาจจะเป็นวันที่คุณตกตะกอนแล้วก็ได้ว่า นี่แหละคือการแก้ปัญหาครั้งสุดท้ายแล้วนะ ในเส้นทางนี้ เป็นไปได้หมดทุกอย่างนะคะ ลองดูนะ เราเลือกได้นะคะว่าเราจะเป็นคนแก้ปัญหานี้ หรือเราจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้นะคะ เราเลือกได้ ทวนกันอีกทีนะคะ ห้า ข้อ เลือกไปใช้หรือว่าจะใช้ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หนึ่ง คุณเลือกได้ค่ะ คุณจะแก้ปัญหานี้ไหม หรือว่าจะให้ใครเป็นคนแก้นะคะ สอง ย้อนกลับไปที่จุดเดิมนะคะ เพื่อเข้าหาอนาคตทวนให้ได้ว่า ณ ตอนแรกคุณมีความตั้งใจ คุณมีความคิดอย่างไรที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ แล้วคุณก็จะมองเห็นภาพในอนาคตได้นะคะ มองเห็นมากกว่าแค่ความเบื่อของตัวเองนะคะ สาม คว้างูให้พ้นคอนะคะ ก็คือลองคิดว่าปัญหาเนี้ยเป็นงูเป็นสัตว์ที่เราไม่ต้องการอยู่กับมันเนี่ย เราจะจัดการมันให้สิ้นซากได้อย่างไร ข้อสี่ ระบุกรอบเวลาแล้วลงมือทำนะคะ อาจจะระบุเวลาจบด้วยก็ได้นะคะ ให้ ให้เราได้รู้ว่าอย่างน้อยเรื่องนี้จะอยู่กับเราแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยว อนาคตก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามานะคะ สุดท้ายข้อห้า ให้รางวัลตัวเองเมื่อสำเร็จนะคะ ระหว่างทางมันอาจจะมีเรื่องน่าเบื่อ เราก็ต้องคอยให้กำลังใจตัวเราเองจนกว่าจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้นะคะ save episode นี้ไว้เลยนะคะ คุณอาจจะต้องเอามันกลับมาคิดบ่อยๆเลยนะคะ อีกหลายครั้งเลยล่ะ กว่าจะทำมันได้สำเร็จนะคะ บอกตัวเองไว้เลยนะคะว่าไม่เป็นไร เอาใหม่ หรือไม่เป็นไร ถ้ามันจะพลาดก็ตั้งต้นใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะถ้ามันเป็นเรื่องง่ายที่คุณจัดการมันได้สบายๆนะคะ แสดงว่ามันก็คือเรื่องที่ใช้ทักษะเก่าๆของคุณมา แต่ถ้าปัญหาเนี้ยมันยาก แสดงว่ามันกำลังจะ อีโว นะคะ กำลังจะทำให้คุณกลายร่างไปเป็นร่างใหม่ ก้าวข้ามเรื่องที่คุณเคยทำได้สิบเรื่อง เรื่องนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องที่สิบเอ็ดนะคะ มันอาจจะยากเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องที่คุณอยากฟังนะคะ ส่งมาบอกกันได้นะคะ หรือคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้คนทำกันได้นะคะ จะได้ลองนึกเรื่องใหม่ๆมาชวนคุณฟังกันดูใน episode ต่อไปนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง สวัสดีค่ะ